ปี 2496 ประเทศไทยเปิดให้มีสัมปทานป่าไม้ทำให้พื้นที่ป่าทั่วประเทศลดลงจากร้อยละ 53 ในปี 2504 เหลือเพียงร้อยละ 29 ในปี 2528 ป่าเสื่อมโทรมถูกชาวบ้านเข้าจับจองใช้เป็นที่อาศัยและทำกินในเวลาต่อมา รัฐบาลยกเลิกสัมปทานป่าไม้ทั่วประเทศในปี 2532 และผุดโครงการจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ในเขตป่าสงวนเสื่อมโทรมหรือคจก.ในอีก 2 ปีต่อมา เป้าหมายคือนำคนออกจากป่า พื้นที่นำร่องคือป่าทั่วภาคอีสาน
เนี่ยมันเป็นการรณรงค์แบบ
แม้นโยบายคจก.ถูกยกเลิกมาเกือบ 30 ปี
ใช่แล้วมีตรงเนี้ยมันไม่น่าเชื่อเลยอะ
แต่การเกิดขึ้นของนโยบายทวงคืนผืนป่าในปี 2557 ก็ชี้ให้เห็นว่าแนวคิดในการนำคนออกจากป่าไม่เคยหายไปจากประเทศไทย
คือรัฐประหารปี 34 เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องดึงคนชั้นกลางมาเป็นพวกซึ่งก็คล้ายๆกันกับปี 57 ที่มีโครงการทวงคืนผืนป่า ไอตัวโครงการนี้เหมือนกับแต่งหน้าให้คณะรัฐประหารดูดีหน่อยเอ้ยมาเป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับผมเลยคิดว่าตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนกับ เหมือนแพ็กเกจ พอหลังรัฐประหารต้องมีโครงการนี้
เมื่อมองประชาชนเป็นผู้บุกรุกสายตาของการมองที่จะช่วยเหลือหรือจะทำงานในการที่จะเปลี่ยนแปลงปัญหาให้ดีขึ้นเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดแหละถ้ารัฐมองด้วยสายตานี้ว่าเขาเป็นพลเมืองเนี่ยเขาเดือดร้อนที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยใช่ไหมแต่ที่จะมองเขาเป็นผู้บุกรุกเนี่ยรัฐก็จะมองว่าถ้าจะแก้ปัญหาจะทำไงดี ถูกไหมให้พี่น้องอยู่ตรงนี้ได้ไหมแล้วก็จะหาทาง ทำให้เขามีสิทธิ์อยู่ตามกฎหมายยังไง
ชาวบ้านในป่าดงหมูแปลงที่ 2 เป็นตัวอย่างของกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบทั้งจากโครงการคจก.และนโยบายทวงคืนผืนป่า เดือนพฤษภาคม 2562 ตัวแทนชาวบ้านที่สูญเสียที่ดินทำกิน 61 คน ร้องทุกข์ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร มีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นตรวจสอบข้อเท็จจริง แม้นโยบายทวงคืนผืนป่ากำหนดให้บังคับใช้กับผู้ที่บุกรุกหลังปี 2557 และไม่ให้กระทบกับผู้ยากไร้ไม่มีที่ทำกิน แต่การตรวจสอบกลับพบพื้นที่ถูกยึด 6 ไร่ มีร่องรอยทำประโยชน์ก่อนปี 2545 และอีก 338 ไร่ทำประโยชน์ระหว่างปี 2545 ถึงปี 2557 ส่วนพื้นที่บุกรุกหลังปี 2557 มี 60 ไร่
เราก็ไม่ได้ตรวจพิสูจน์หรอกเพราะว่าเราก็เชื่อตามที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยซึ่งเป็นคนในพื้นที่เนี่ยแจ้งเราก็เข้าไปดำเนินการ นะครับแต่การดำเนินการเนี่ยมันอาจจะ มีข้อผิดพลาดไปบ้างอะไรไปบ้างในกรณีที่มันเป็นพื้นที่ใหญ่
กรมป่าไม้ยืนยันจะดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าทำประโยชน์พื้นที่ป่าหลังปี 2557 ส่วนพื้นที่ที่เข้าทำประโยชน์ก่อนปี 2545 จะจัดสรรให้ผู้ที่ทำประโยชน์อยู่เดิมตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.
แต่ไม่
สำหรับพื้นที่ทำประโยชน์ช่วงปี 2545 ถึงปี 2557 จะพิจารณาผ่อนผันให้ทำประโยชน์ในเขตป่าตามมติครม.วันที่ 26 พฤศจิกายน 2561
ก็ต้องมาดูว่า คนที่บุกรุกเนี่ยเป็นนายทุนหรือยากไร้หรือเปล่า มันจะไม่เหมือนกับ30 มิย41ไอ้ตัวนั้นน่ะเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนายทุนหรือไม่นายทุนใครอยู่ก่อนได้เลย แต่ถ้า26 พฤศจิกายน61เนี่ยต้องไปดูว่าเป็นผู้ยากไร้ไหม นะครับไร้ที่ทำกินหรือเปล่า ประเภทนี้ครับ
สิ่งที่เราขอคือหนึ่ง ต้องไม่บุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่ม และต้องเพิ่มพื้นที่ป่าให้เราด้วย กี่เปอร์เซ็นต์ต้องคุยกันด้วยนะฮะเพราะนี่เป็นภาพใหญ่ ซึ่งอันนี้ก็จะมีคนเข้าไปจัดการสองในที่เราเน้นคือห้ามเผาป่านะ ถ้าเผาเนี่ยก็คือเลยนะ อันนี้ไม่ได้ เพราะเราต้องช่วยกันอ่ะเพราะนั้นพื้นที่คตชเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่จะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วย 20-25% แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ
ข้อมูลจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่ามีประชาชนเรียกร้องให้แก้ไขผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่า 800 ราย แบ่งเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้ 5 พื้นที่ 186 ราย พื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 16 พื้นที่ 574 ราย และพื้นที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง 40 ราย อาทิตย์ โชติสัจจานันท์ ThaiPBS รายงาน